อี พี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ข้อสอบ ผู้ช่วยผู้พิพากษาวิชา กฎหมายอื่นๆ สอบวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คำถาม ข้อ สี่ โจทยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลจังหวัดชลบุรีว่าจำเลยเป็น ผู้ส่งสิทธิตามสัญญา เช่าซื้อที่ดินและอาคารจาก การเคหะแห่งชาติ ที่ปลูกสร้างอยู่ในเขตอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี จำเลย ทำสัญญาขายสิทธิ์ดังกล่าวให้แก่โจทก์ โดยโจทก์ชำระเงินค่าซื้อสิทธิ์แก่จำเลย และผ่อนชำระค่าเช่าซื้อครบถ้วนแล้ว แต่จำเลยผิดสัญญา ไม่ยอมโอนสิทธิ์ตามสัญญาเช่าซื้อแก่โจทก์ ขอให้บังคับจำเลยโอนสิทธิ์ตามสัญญาเช่าซื้อให้แก่โจทก์หากจำเลย ไม่ปฏิบัติตาม ให้ถือเอาคำพิพากษา แทนการแสดงเจตนา และหาก ไม่สามารถโอนได้ ให้จำเลยชำระเงินแก่โจทก์ สามแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี คิดตั้งแต่วันถัดจากวันฟ้องไปจนกว่าจะชำระเสร็จ นายอ่อน ผู้พิพากษาประจำศาล จังหวัดชลบุรีตรวจคำฟ้องแล้วเห็นว่า เป็นคดี อยู่ในเขตอำนาจศาลแขวงชลบุรี จึงมีคำสั่งรับคำฟ้อง และ ให้โอนคดีไปยังศาลแขวงชลบุรี ให้วินิจฉัยว่า คำสั่งโอนคดีของนายอ่อน ชอบด้วยพระธรรมนูญศาลยุติธรรมหรือไม่ ธงคำตอบข้อ สี่ คำขอให้บังคับจำเลยโอนสิทธิตามสัญญาเช่าซื้อให้แก่โจทก์หากจำเลย ไม่ปฏิบัติตาม ให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนา หากไม่สามารถโอนได้ ให้ชำระเงินแก่โจทก์ สามแสน บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี คิดตั้งแต่วันถัดจากวันฟ้องไปจนกว่า จะชำระเสร็จนั้น คำขอดังกล่าวหากศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดี โจทก์ย่อมได้สิทธิ์ในที่ดินและอาคาร ส่วนการบังคับจำเลย ให้โอนสิทธิ์ตามสัญญาเช่าซื้อ เป็นเพียงผล จากการที่ศาล ได้พิพากษาให้โจทก์ชนะคดีแล้วเท่านั้น จึงเป็น คดีมีทุนทรัพย์ วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่ห้าเจ็ดทับ สองพั สี่สิบเจ็ด ที่ดินและอาคารมีทุนทรัพย์ตามที่โจทก์ขอให้ชำระหนี้ ในกรณีไม่สามารถโอนได้เป็นเงิน สามแสน บาท คดีนี้ จึงเป็นคดีแพ่ง ซึ่งราคาทรัพย์สินที่พิพาทหรือจำนวนเงินที่ฟ้องไม่เกิน สามแสน บาท ทั้งนี้เพราะคำขอให้จำเลยชำระดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ที่คิดตั้งแต่วันถัดจากวันฟ้องไปจนกว่า จะชำระเสร็จ เป็นค่าเสียหายในอนาคต ซึ่ง ขณะยื่นฟ้อง ยังไม่อาจกำหนดจำนวนได้แน่นอน จึงไม่อาจนำมารวมคำนวณเป็นทุนทรัพย์พิพาท ในคดีได้ คดีนี้จึงเป็นคดีที่ผู้พิพากษาคนเดียว เป็นองค์คณะมีอำนาจพิจารณาพิพากษาได้ตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรม มาตรา ยี่สิบห้า อนุ สี่ และย่อมเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลแขวงตามมาตรา สิบเจ็ด ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง อีกทั้งที่ดินและอาคารพิพาทปลูกสร้างอยู่ในเขตอำเภอเมืองชลบุรี ซึ่งอยู่ในเขตของศาลแขวงชลบุรีด้วย กรณีจึงต้องด้วยหลักเกณฑ์ ตามมาตรา สิบหก วรรคสี่ ที่บัญญัติว่า ในกรณีที่มีการยื่นฟ้องคดีต่อศาลจังหวัด และคดีนั้นเกิดขึ้น ในเขตของศาลแขวง และอยู่ในอำนาจของศาลแขวง ให้ศาลจังหวัดนั้นมีคำสั่งโอนคดีไปยังศาลแขวงที่มีเขตอำนาจ ศาลจังหวัดชลบุรีจึงชอบที่จะมีคำสั่งโอนคดีไปยังศาลแขวงชลบุรีได้ คำสั่งโอนคดีนั้นเป็นการออกคำสั่งใดๆซึ่ง มิใช่เป็นไปในทางวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแห่งคดี ตามมาตรา ยี่สิบสี่ อนุ สอง ผู้พิพากษาคนหนึ่งมีอำนาจออกคำสั่งได้ และแม้นายอ่อนจะเป็นเพียง ผู้พิพากษาประจำศาลก็ตาม แต่ตามมาตรา ยี่สิบห้า วรรคสอง บัญญัติจำกัดอำนาจผู้พิพากษาประจำศาล ไม่ให้มีอำนาจตามมาตรา ยี่สิบห้า อนุ สาม อนุ สี่ หรืออนุ ห้า เท่านั้น หากได้ตัดอำนาจของผู้พิพากษาประจำศาลตามมาตรา ยี่สิบสี่ อนุ สอง ไม่ นายอ่อนผู้พิพากษาประจำศาลจึงมีอำนาจสั่งโอนคดีได้ คำสั่งโอนคดีของนายอ่อน ชอบด้วยพระธรรมนูญศาลยุติธรรม มาตรา สิบหก วรรคสี่ ประกอบมาตรา ยี่สิบสี่ อนุ สอง และมาตรา ยี่สิบห้า วรรคสอง